ทุกคนดูสิมันมองหน้าเรา อุ้ย มัน อุ้ย อุ้ยมันอยากเข้า YouTube 2MindFah สวยมากทุกคนกับแบบว่าไอ้ตรงตู้ที่แบบ คือมันเป็น feel โฟกับเจมีไนน์ที่เขาแบบว่าเขานั่งดูปลาด้วยกันแล้วเขาก็แบบมาแรกๆอ่ะที่เขาแบบเพิ่งจีบกันอ่ะเออเขาก็มาจูจีกันนุงกันหนิงกันตรงนั้นแต่มันแบบน่ารักมาก สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเอิ่มอควาเรียมที่มอบูรพากันนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆของเราในตอนเช้า ปาล์มทักทายกล้องหน่อย เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
<laughs> โอเค เจอกันที่มอบูนะคะทุกคน บาย ตอนนี้เราก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วนะคะทุกคนในมอบูรพาซึ่งแบบมันก็มีปลาหลากหลายมากดูสิ คือแบบเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้รัวๆที่เป็นแบบว่าปลาต่างๆนั่นนะซึ่งแบบในนี้มันมืดอ่ะมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนนี่ เป็นไงบ้างความรู้สึก เอ้า
ทำไมมันไม่มีในทะเลอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับปลาในตู้นี้
ตัวใหญ่มากทุกคนน้องแบบตัวใหญ่มาก
มันชื่อปลาอะไรห้ามหันไปมอง
ปลาเสือ
<laughs> ปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะปลาเสือดาวอ่ะ
ปลาแม่เสือสาว ไม่เป็นไรจ้า
ปลาฉลามเสือดาวค่ะทุกคนปลา
มันแอบไปดูชื่อมาค่ะมันแอบไปดูชื่อมา ทุกคนดูสิมันมองหน้าเรา น่ากลัวอุ้ยน่ากลัว อุ้ย มัน อุ้ย อุ้ยมันอยากเข้า YouTube 2MindFah อุ้ยแล้วมันมาอยู่ตรงเขาอุ้ยแล้วมันโชว์ตัวให้เห็นชัดมาก มันอาจจะชอบเราหรือเปล่าเนี่ย อยากเข้า YouTube 2MindFah ใช่ไหม <laughs> นี่ทุกคนดูสิน้องมาโชว์ตัว มันรู้ว่าเราจะถ่ายแล้วก็มาโชว์ น่ารักมาก อุ้ยจากน่ากลัวกลายเป็นน่ารักไปเลย ทุกคนมีใครจำฉากในแบบว่าแฟนผมเป็นประธานนักเรียนได้บ้างตรงเนี้ยที่แบบว่าตินกับกันเขาคบกันแรกๆแล้วเขาก็มานั่งดูปลาตรงนี้ด้วยกันแล้วเขาก็จูจีกันซึ่งมันแบบมันน่ารักมากความสุขของเราตอนนี้ก็คือ การได้มาตามรอยซีรีส์แล้วล่ะมันน่ารักจริงๆแต่ว่าแบบมันมืดมากมันมองไม่เห็นอ่ะพยายามหาแสงแล้วแต่แบบมันไม่เห็นจริงๆ help me ใช่ไหมมันไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ค่ะ
มันไม่เห็น เสียใจอยากให้เห็นตรงนี้ชัดๆอ่ะ
อยากได้เล็บเป็นอะไรอ่ะ เหมือนน้อง
เออเหมือนน้องเหมือนตินกับกันในซีรีส์เรื่องนั้นแต่ว่าแบบมันไม่เห็นอะไรเลย help me เดี๋ยวจะ insert รูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปแล้วกันนะ ทุกคนดูเสร็จแล้วซึ่งแบบว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่สิ่งที่น่าสนใจก็มีแค่สองจุดก็คือจุดที่เป็นที่น้องโฟร์มาถ่ายซีรีส์นั่นแหละก็คือตรงแมงกะพรุน อะไรวะแมงกะพรุนพระจันทร์ซึ่งมันสวยมากทุกคนกับแบบว่าไอ้ตรงตู้ที่แบบ คือมันเป็น feel โฟร์กับเจมีไนน์ที่เขาแบบว่าเขานั่งดูปลาด้วยกันแล้วเขาก็แบบมาแรกๆอ่ะที่เขาแบบเพิ่งจีบกันอ่ะเออเขาก็มาจูจีกันนุงกันหนิงกันตรงนั้นซึ่งมันแบบน่ารักมากอยากถ่ายคลิปตรงนั้นมาให้ดูแบบ แต่ว่ามันมืดมากแล้วมันคือมันไม่มีไฟเลยแล้วแบบมันก็ห้ามใช้แฟลชใช่ป่ะก็เลยแบบว่าอืม ไม่ได้ถ่ายมาแต่ตรงนั้นคือน่ารักจริงคือตอนนี้ยังยังฟินไม่หาย <laughs> ยังฟินอยู่ทุกคนคือแบบสวยมากแต่มันไม่มีไฟจริงๆอ่ะอยากถ่ายมามากเลยเสียดาย อืมแต่ว่าถ่ายรูปมาอยู่เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะทุกคน <laughs> ไปก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปกินข้าวแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะคะเพราะว่าเรามีไปอบรมต่อตอนหกโมงเย็นซึ่งแบบวันนี้เราอยู่บางแสนใช่ปะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเราก็จะกลับมาบางแสนอีกแต่ว่าอันนั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้จะจบแค่แบบเป็นทริปเที่ยวกับเพื่อนพอทริปหน้าจะเป็นทริปการทำงาน <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ ไม่ไว้เจอกันใหม่อะไรอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งตัดคลิปจบเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนตอนนี้ขอตัวไปนั่งดูรูปที่ถ่ายมาที่แบบเป็นซีนของน้องโฟร์กับเจมีไนน์มันน่ารักมาก เจอกันทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโซนที่มันสว่างขึ้นมาโอ้โหสว่างเกินก็คือมันเป็นโซนของแบบว่าโลกใต้ทะเล ทะเลเหรอวะ <laughs> มันเป็นแบบว่าเนี่ยดูดิ มันเป็นโซนที่เขาจัดนิทรรศการ มีปิงทะเลด้วยนี่ ทุกคนสวยมากมันเหมือนแบบว่าพวกแบบ ที่เราไปเขาเรียกอะไรอะไปปลูกป่าเออ อืมอันนี้ก็คือใกล้ชิดมาก แท้แน่ ถ้ากล้องตกลงไปนี่ฮาเลยนะ อันนี้ก็คืออ๋อมันเป็น สัดส่วนสิ่งมีชีวิตในตู้จัดแสดงมันเป็นลานจัดแสดงสัตว์น้ำ นี่ อันนี้คือปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้น้องมองกล้อง <laughs> มันคือปลา อ๋อมันคือปลาเสือพ่นน้ำทุกคนข้างหลังเรานี่ อ๋อจะล้มจะล้ม ซึ่งแบบตรงนี้มันดีมากอ่ะมันแบบว่าเงียบแล้วก็มีคือเขาเปิดเสียงเป็นเสียง sound effect แบบว่า feel ธรรมชาติมันก็เลยดูแบบว่าโอเค ทุกคนอาจจะงงนะคะว่าเป็นทริปมาเที่ยวกับเพื่อนแต่ว่าทำไมถ่ายอยู่คนเดียวตลอด <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนเราค่อนข้างที่จะเขินกล้องนะคะแล้วก็เพื่อนก็อาจจะโผล่มาแบบว่าแวบๆบ้าง <laughs> บางเวลาตามอาการที่เพื่อนแบบว่าอยู่ๆก็นึกแบบไม่เขินขึ้นมานะคะก็จะมาถ่ายด้วยบางครั้งที่เพื่อนเขินมากๆเราก็ต้องถ่ายคนเดียวแบบนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนเขินกล้องก็อาจจะเห็นเพื่อนแบบว่ามาโผล่บ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วเรามากับเพื่อนนะทุกคนไม่ได้มาคนเดียว อ่ะเดี๋ยวจะแอบแอบให้ดูเพื่อน นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะกล้าแสดงตัว <laughs> แล้วแต่อารมณ์นะคะคลิปของวันนี้ <laughs> ทุกคนคือเราเกิดความงงมากว่าแบบไอ้แท่งแสงข้างหลังในศูนย์วิทยาศาสตร์บูรพามันคืออะไรนะคะถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีเพราะว่าแบบมันก็ไม่มีเขียนบอกว่ามันคืออะไรดูดิ แล้วมันก็เป็นแท่งแบบแท่งตั้งๆเป็นไฟสวยๆซึ่งแต่มันไม่ได้บอกว่ามันคืออะไร งงอันนี้เป็นโซนอัญมณีแห่งมหาสมุทรนะคะ ทะเลอันดามันจำลอง ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านขายของฝากซึ่งแบบน่ารักมากดูสิ เห็นปะมันมีอันนี้ด้วยทุกคนที่เป็นแบบฉลามยักษ์ นี่ดึง มันเป็นฉลามที่ยักษ์ของจริงราคาหนึ่งพันกว่าบาทหนึ่งพันสองร้อย ถามจริงใครจะซื้อฉลามตัวใหญ่ขนาดนั้นไปนอนกอด คิดว่าไงคะนี่มีพบคนเขินกล้อง เขินกล้องอีกหนึ่งอัตรานี่นะคะคือสาเหตุที่ทำไมต้องถ่ายแล้วก็มีอยู่คนเดียวในคลิปทั้งที่มาเก้าคน <laughs> เดินด้วยกันค่ะแต่ว่าต้องถ่ายไม่ให้ติดเพื่อนนะคะเพราะเพื่อนเขิน เหมือนทริปมาคนเดียวแต่ไม่ค่ะมาเก้านะคะยังมีเพื่อนอยู่ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หมดแล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรแล้วเมื่อกี้คือตอนที่เราเดินออกมาเมาเรื่องน้องโฟใช่ไหมรู้สึกเหมือนว่าตอนนั้นนึกว่ามันจบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วมันยังมีแอปเมื่อกี้ที่พาไปดูก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินข้าวกันนะคะแล้วก็กลับกรุงเทพ <laughs> ตอนนี้อยู่หน้าจุดประชาสัมพันธ์นะคะทุกคนกำลังจะเอากระเป๋าแล้วก็เราอะเอากระเป๋าลากมาซึ่งมันหนักมากเว้ยคิดอยู่ว่าทำไมถึงเอากระเป๋านี้มา โอ้โหใกล้หน้ามากเมื่อกี้ so sorry เพื่อนๆวิวตรงนี้แสงดีมากมาเข้า YouTube เราหน่อยเร็วให้เห็นหน้าเห็นตาครบทั้งเก้าคนหน่อยเถอะ <laughs> เห็นนะว่าเมื่อกี้เธอทำหน้าสะแยะใส่ต้นนุ่น <laughs> อันนี้คือต้นนุ่นนะคะแล้วก็อันนี้คือ ครบแล้ว นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นบางช่วงเวลานะคะที่เขาอยากจะเข้ากล้องบางช่วงก็คือเขาหลบหายไปหมดทุกคนค่ะเราก็ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ อันนี้ก็เป็นการมาเยือนม.บูรพาครั้งแรกนะคะทุกคนซึ่งเราเคยสอบติดที่นี่ด้วยแต่ว่าเราสละสิทธิ์ไปนะคะซึ่งแบบรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นได้มาดูที่จริงก่อนก็คงดีบรรยากาศมันดีมากเลยแล้วก็แบบมหาลัยเขาร่มรื่นสวยงามนะคะ ก็คือแบบ feel ดีกว่ามหาลัยเราเยอะเลย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มากินศูนย์อาหารชั้น เอ็ม อาคาร บี ยู ยู Parking and Plaza เชียชื่อเต็มอุ้ยพูดคำหยาบทำไมขอโทษค่ะ แต่เราก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนเอากระเป๋าลากมาเหมือนเราหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้คืออยู่ในศูนย์อาหารของม.บูรพานะคะซึ่งแบบเราเป็น feel นักท่องเที่ยวมากเลยคืออันนี้ก็คือแบบนี่มันก็จะมีร้านค้าแล้วแบบความดีของ เขาเรียกว่าอะไรของศูนย์อาหารเขาก็คือมี Wi-Fi กับ password ให้ด้วยนะคะของศูนย์อาหารที่นี่ซึ่งแบบมอเรามีไหมมอเราไม่มีค่ะ อ๋อไม่ใช่ของเราก็มีเออ ใส่ร้ายมอตัวเองนะเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะเป็นคนยังไงเนี่ยไปหาข้าวกินกันเถอะทุกคนแต่ว่าร้านข้าวมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับมอเรามอเราเยอะกว่าแบบมาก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  อันนี้ก็คือมีแค่แบบ feel ข้าวต้ม ตามก๋วยเตี๋ยวกะเพรานะคะมันก็ นี่ โอ้โห กล้องมันไม่ชัดเลย เอาเป็นว่าเห็นแล้วกันนะ ทุกคนคือศูนย์อาหารเขามีแบบว่าชาบู Amazing หิ่งห้อย กินอะไรอ่ะ ฝากสั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
พิเศษ
เขาเอาหมี่เหลืองต้มยำน้ำข้นหมู
พิเศษหนึ่ง หมี่หมี่เหลืองเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นหมูใช่ไหม
ใช่ ไม่พิเศษนะ เออพิเศษก็ได้พิเศษ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว พิเศษนะ
ใช่พิเศษ
เป็นพิเศษสอง
thank you
เอาก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นหมี่ทำไมมันดำ
นี่นะคะมันตามอารมณ์ค่ะบอกเลยว่าตามอารมณ์นะคะ
ก๋วยก๋วย
กลุ่มเรานึกอยากเข้าก็เข้าค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เย็นตาโฟ
เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถที่กี่โมงคะ อ้าว ทิ้งกันดื้อๆแบบนี้ได้ยัง
เราจะไปขึ้นรถ เป็นมินิบัสนะทุกคนอยู่
หมี่เย็นตาโฟ ลูกชิ้นปลาอย่างเดียว
หน้ามอบูรพา
ไม่ไม่อยู่แถวๆแบบว่าโรงพยาบาลอะ
ลูกชิ้นปลาอย่างเดียว
อ๋อ โอเค อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าไปอยู่นะไม่รู้
อืม แต่ว่าประมาณ
เดินไป
ไม่ใส่หมู
รอบสามโมงนะคะ เพราะว่า
เดียว
เพราะเรามีงานต่อตอนหกโมงนะคะ
ไม่ใส่หมู
ส่งอันนี้หน่อย
สุ สั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวได้อาหารแล้วจะให้ดู ได้อาหารมาแล้วนะคะ everyone <laughs> เพราะว่าคนคนนี้เขาบอกว่าเราพูดว่าทุกคนบ่อยเกินไปนะคะ
อ๋อ
เราก็เลยพูดว่า everyone นี่เราก็ได้อาหารมาแล้วก็จะเป็นเตี๋ยวหมูต้มยำนะคะ กับน้ำกระเจี๊ยบ ราคาเท่าไหร่อ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อ๋อ ราคาก็หกสิบบาทเท่ากับมอเราเลย ก็ถือว่าโอเค แล้วก็น้ำก็ถูกมากนะคะ แก้วละยี่สิบห้าแล้วก็แก้วใหญ่มาก ถ้าเกิดกินอยู่มอเราก็คือแก้วยี่สิบห้าคือเล็กมาก จริงๆ อุ้ยเราจะเปรียบเทียบทำไมงง มันดีทั้งคู่ โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ไปขึ้นรถกลับกรุงเทพกัน ตอนนี้เราก็ได้รถกลับกันแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับเป็นรถตู้นะคะ จบ trip นี้แล้วนะคะ แล้วก็ทริปหน้าจะไปไหนอีก หรืออาจจะไม่ได้ไปก็ รอติดตามดูอีกทีนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย